สวัสดีครับ ผมหมอเมธี จันทร์พิทักษ์กุลนะครับ จากสถาบันโรคไต วันนี้ก็จะมา demonstrate นะครับ ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะครับ จะค่อยๆเล่าอธิบายไปทีละ step นะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ส่งไปเนี่ยหลังจากที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยแล้วก็ใส่ username password ที่แนบไปกับอีเมลเนี่ยก็จะมีหน้าตาดังแสดงให้เห็นจากหน้าจอคอมนะครับ เดี๋ยวดูไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ดูตามลูกศร อันนี้ก็เป็นตัวโปรแกรมนะครับ ล่าสุดก็เป็นเวอร์ชันประมาณ 1.6 ถึง 1.7 นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวชี้แจงว่าแต่ละหน้าเนี่ยประกอบด้วยเนื้อหาอะไรนะครับ เริ่มจากหน้าแรกก็จะเป็น Get Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นการลงทะเบียนผู้ป่วย เป็นประวัติโรคร่วมและผลแทรกซ้อนของยาเบาหวาน แล้วก็ยาอื่นๆที่รักษาโรคร่วม ประวัติยา มีการตรวจวัดที่เป็น point of care นะครับ แล้วก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็สุดท้ายก็พอใส่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันก็จะผนวกในแง่ของข้อมูลร่วมกับในเรื่องของตัว local baseline local clinical practice guideline สรุปออกมาเป็นคำแนะนำนะครับ ในส่วนของตัวแรกก็คือการเพิ่มผู้ป่วยใหม่ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ในส่วนลำดับถัดมาก็จะเป็นการติดตามผู้ป่วยใน visit ถัดๆไปนะครับ เริ่มจากการเพิ่มผู้ป่วยใหม่นะครับ ก็คลิก หน้าก็จะสับมาเป็นลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ไอ้ทะเบียนเลขที่นี้ก็คือ ID number ที่ทางพยาบาลเนี่ยจะ assign ให้ผู้ป่วยแต่ละคน โดยตัวเลขจะเป็นตัวเลข 11 หลักนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้พยาบาลจะมีการ assign ตัวเลขดังกล่าวให้ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกรอกเล่นไปได้เลยนะครับ สมมติว่าเอาตัวเลขง่ายๆไปก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นวันที่ลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับ สมมติว่าคลิปนี้ทำวันที่ 29 นะครับคีย์ไปวันที่ 19 ไปก่อน สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตาม scroll down ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของชื่อและนามสกุล แล้วก็วันเกิดเนี่ย เดี๋ยวทางหลังจากมีการได้พูดคุยในเรื่องของการเก็บข้อมูลผู้ป่วย แล้วก็ในแง่ของ Safety Data ของผู้ป่วยเนี่ย ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะปรับทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้สามารถ trace back ไปดูได้ว่าข้อมูลดังกล่าวนี้เป็นของผู้ป่วยคนไหนนะครับ ในส่วนของเพศยังใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ ในส่วนของอายุก็ใส่ไปนะครับ สมมติว่าเป็นอายุ 60 ปีนะครับ ในส่วนของส่วนสูงก็สามารถใส่ตัวเลขของผู้ป่วยตามจริงได้เลยนะครับ เนื่องจากข้อมูลในส่วนนี้จะไม่มีการ refer จากข้อมูลจาก HIS ลงมายังในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว ข้อมูล baseline ของผู้ป่วยเนี่ยก็จะ อาจจะมีการ ขอความร่วมมือในแง่ของการกรอกข้อมูลไปตามจริงนะครับ ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะมีการกรอกแค่เฉพาะครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมีการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ในเรื่องของน้ำหนักก็ กรอกไปสมมติน้ำหนัก 60 กิโลนะครับ ในส่วนของดัชนีมวลกายเนี่ยเครื่องจะสามารถคำนวณได้จากส่วนสูงและน้ำหนักที่กรอกไปนะครับ ในส่วนของเอวก็จะมีการ สมมติว่าเอว 90 เซน สะโพก 90 เซน เครื่องก็จะคำนวณไอตัว waist hip ratio นะครับ ก็เป็น 1 นะครับ ในส่วนของสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว ข้อมูลอธิบายในส่วนของคำถามนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ราคาปกติมันเท่าไหร่เนี่ย ในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลอ้างอิงไว้สำหรับอธิบาย ข้อมูลที่ บางทีเราก็ไม่ได้ มีความรู้เข้าใจในส่วนของ waist hip ratio เท่าไหร่ เนื่องจากส่วนหนึ่งก็ อาจจะไม่ได้อยู่ในรูทีน ก็จะมีตัวเลข reference ให้อ้างอิงให้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่อยู่นะครับ ก็กรอกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานมานานแค่ไหนนะครับ สมมติว่าวินิจฉัยเมื่อ 2 เดือน สมมติว่าวินิจฉัยเมื่อ 29 2 เดือนที่แล้วก็ กดตกลงนะครับ แล้วก็ถ้าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็กดต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้ที่ แสดงให้เห็นนะครับ ผมลอง กรอกข้อมูลไม่ครบนะครับ และคีย์ต่อไปเนี่ย ก็จะมีตัว warning ขึ้นมาว่าเนี่ยกรอกข้อมูลไม่ครบ ให้กรอกข้อมูลในส่วนที่เหลือให้ครบก่อนนะครับ ในหน้าลำดับถัดมาก็จะเป็นในแง่ของประวัติโรคร่วม แล้วก็ผลแทรกซ้อนของเบาหวานนะครับ ก็ค่อยๆกรอกไปนะครับ ข้อมูลในส่วนตรงนี้จะกรอกเฉพาะแค่ครั้งแรกนะครับ อย่างเช่น ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะ complication อย่างเช่นเบาหวานขึ้นจอตาหรือเปล่า ถ้าเราไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเบาหวานขึ้นจอตาเนี่ยโดยคำนิยามของ ตัวผู้วิจัยเนี่ยคืออะไรก็สามารถคีย์คำอธิบายในส่วนของสีฟ้านะครับว่าภาวะเบาหวานขึ้นจอตาก็คือ การที่มีเบาหวานขึ้นจอตาทำให้มี โรคที่จอประสาทตา แล้วก็ทำให้ตามองเห็นไม่ชัดหรือตาบอดนะครับนะ ในส่วนตรงนี้ถ้ามีก็ตอบว่าใช่ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ลำดับถัดมาก็เป็นโรคเส้นประสาทจากเบาหวานหรือ diabetic neuropathy นะครับ ในส่วนคำนิยามตรงนี้ก็คือมีอาการชาที่ปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ ถ้ามีก็ตอบใช่นะครับ ต่อมาก็เป็น peripheral arterial disease หรือโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายนะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ การผิดรูปของเท้านะครับ ก็มี การมีโรคปลายประสาท เท้าชาจากเบาหวานจนทำให้มีเท้ามีแผลหรือมีกระดูกหักนะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ค่อยๆไล่ดูไปนะครับ ในส่วนของ คำถามนี้ก็คือผู้ป่วยยังสูบบุหรี่หรือไม่นะครับคำถามนี้ให้ตอบแค่ว่าปัจจุบันยังสูบหรือปัจจุบันไม่สูบแล้วนะครับ ขอแค่นี้นะครับ รวมถึงยาเส้นด้วยนะครับ ถ้าไม่สูบก็ตอบไม่ใช่นะครับ แล้วก็คลิกต่อไปนะครับ ในส่วนของ หน้าลำดับถัดมาก็คือในเรื่องของตัวประวัติยานะครับ เนื่องจากคนไข้ทั้งทุกคนที่ enroll เข้ามาเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานที่ยังกินยาเบาหวานอยู่นะครับ ก็ต้องตอบว่าใช่ใช่ไหมครับ ยาที่ออกแบบในโปรแกรมเนี่ยจะมีอยู่ 2 กลุ่มก็คือตัวเมทฟอร์มินแล้วก็ glipizide นะครับ อ้างอิงตามยาเบาหวานที่มีในระดับรพสตนะครับ คราวนี้ก็ต้องดูว่าคนไข้ปัจจุบันกินยาเมทฟอร์มินอยู่กี่เม็ดนะครับ โดยที่ข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับประทานเมทฟอร์มินส่วนใหญ่จะเป็น 500 มิลลิกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของแอปเนี่ยตอนแรกก็คือออกแบบให้เป็นเมทฟอร์มิน 500 มิลลิกรัมนะครับ สมมติว่ากินอยู่ 2 เม็ดต่อวันนะครับ คราวนี้ก็ดูว่าเวลารับประทานยานี่เป็นเวลาไหนนะครับ สมมติเป็น 1 เม็ดเช้า 1 เม็ดเย็นนะครับ ในส่วนของบรรทัดนี้อ่านดีๆก็คือเป็นจำนวนยาที่รับประทานต่อวันนะครับ 2 แล้วก็แบ่งเป็น 1 เม็ดเช้ากับ 1 เม็ดเย็นนะครับ ในส่วนของ glipizide ล่ะ สมมติว่ากินอยู่ 2 เม็ดนะครับ ก็จะมีช่วงระยะเวลานะครับว่า กินเวลาไหนบ้าง อย่างเช่น 1 เม็ดเช้า 1 เม็ดเย็นนะครับ หรือเป็น 2 เม็ดเช้าก็จะคีย์เป็นลักษณะดังกล่าวนะครับ ในส่วนของมีผู้ป่วยมีข้อห้ามของการใช้ยาหรือเปล่าในแง่ของเมทฟอร์มิน ถ้าเราไม่แน่ใจว่าไอ้ข้อห้ามเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็คลิกสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ข้อห้ามตอนนี้ก็คือในเรื่องของหน้าที่ไตที่น้อยกว่า 30 นี้ถือว่าเป็น absolute contraindication หรือข้อห้าม สำหรับการใช้ยานะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่นะครับ ต่อมาผู้ป่วยมีผลข้างเคียงจากตัวยาเบาหวานหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็ดูว่าไอ้เมทฟอร์มินมีอะไรบ้าง ก็คือมีเรื่องของ GI side effect แล้วก็มี lactic acidosis จากเมทฟอร์มินนะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ในส่วนของ glipizide ล่ะมีผลข้างเคียงอะไรไหม เคยกินแล้วมีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียมึนศีรษะมือสั่นหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ สุดท้ายสำคัญมากก็คือในเรื่องของคนไข้เนี่ยรับประทานยาเบาหวานครบตามที่แพทย์แนะนำหรือเปล่านะครับ ถ้าครบก็ตอบว่าใช่ ในลำดับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ part ของยาความดันโลหิตสูงนะครับ ผู้ป่วยกินยาความดันหรือเปล่า ถ้ากินคราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูว่าคนไข้เนี่ยทานยาความดัน อะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ยาเนี่ยก็จะอิงตามยาความดันโลหิตสูงที่ใช้เป็นส่วนใหญ่ของรพสตนะครับ สมมติว่าคนไข้กินยาความดันอยู่ เริ่มจาก enalapril 5 มิลลิกรัมนะครับ เดี๋ยวลองใส่ตัว losartan ดูนะครับนะ กรณีที่เราใส่ ว่าผู้ป่วยเนี่ยทานยา enalapril และใส่ว่าผู้ป่วยเนี่ยรับประทานยา losartan มันก็จะมีตัว warning alert ขึ้นมานะครับว่าโดยหลักการเนี่ยเรามันจะไม่ให้ยา ACEI พร้อมกับ ARB นะครับ เนื่องจาก ในแง่ของ adverse effect ที่มีการ risk ของ AKI สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็จะมี alarm ขึ้นมาเลยว่าไม่ควรจะบริหารยา 2 ตัวนี้พร้อมกันนะครับ ควรจะเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ก็ต้อง กลับไปปรับยาให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวลองใส่ ยาในหลาย ๆ ขนาดดูนะครับ อย่างเช่น สมมติกินยาความดันอยู่ amlodipine อยู่ 10 มิลลิกรัม HCTZ อยู่ 12.5 มิลลิกรัมนะครับ ไม่ได้กินยา atenolol นะครับ ในส่วนของตัว HCTZ เนี่ย มีข้อมูลว่าไอ้ขนาด 12.5 มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถลดความดันได้ เทียบเคียงกับ 25 มิลลิกรัม แต่ไอ้ขนาด 25 มิลลิกรัมเนี่ยมันจะไปเพิ่มในเรื่องของตัวผลข้างเคียงก็คือในเรื่องของตัว hyponatremia hypokalemia แล้วก็มี volume depletion ที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมไปถึง risk ของ AKI ที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของ อัลกอริทึมในแอปพลิเคชันก็เลยจะให้ปรับได้ ในส่วนของ HCTZ อยู่ที่ 12.5 นะครับ คราวนี้ก็มาดูต่อว่าผู้ป่วยนี้มีข้อห้ามของ enalapril หรือ losartan หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าข้อห้ามมันคืออะไรก็คลิกสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นข้อห้ามของ enalapril ก็คือโพแทสเซียมมากกว่า 5.5 หรือมี angioedema นะครับ จากยา ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ แล้ว losartan ล่ะ มีโพแทสเซียมมากกว่า 5.5 นะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ แล้วผู้ป่วยนี่หลังจากรับประทานยาแล้วเคยมีผลข้างเคียงดังกล่าวหรือเปล่า อย่างเช่น enalapril ผลข้างเคียงก็คือมี cough ACI ก็คือไอเนาะหรือมี creatinine เพิ่มขึ้นจาก baseline มากกว่า 30% นะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้ว losartan ล่ะ ก็คือ ต่างกับตรง ARB จะไม่มีผลข้างเคียงเรื่องไอนะครับ แต่ในเรื่องของตัว creatinine ที่ rising เกิน 30%เนี่ย ก็สามารถเจอได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ส่วน amlodipine ก็บวมนะครับ บวมบริเวณ dependent part หลังเท้านะครับ แล้วก็ ถ้ามีจนคนไข้เนี่ยไม่สามารถ tolerate ได้ก็ถือว่าเป็นผลข้างเคียงนะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ ในส่วนของ HCTZ ผลข้างเคียงคือมี hyponatremia hypokalemia นะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมในเรื่องของตัว drug compliance นะครับ ก็ ผู้ป่วยกินยาตามที่แพทย์แนะนำหรือไม่ ถ้ากินตามก็ตอบว่าใช่นะครับ ต่อมาในเรื่องของไขมันในเลือดสูงเนี่ย ผู้ป่วยกินยาไขมันอยู่หรือเปล่านะครับ ยาไขมันที่ลด LDL เพื่อหวัง aim LDL น้อยกว่า 100 ในระดับรพสตก็จะมียาอยู่ ชนิดเดียวแล้วก็ขนาดเดียวก็คือในเรื่องของตัวซิมวาสเตตินนะครับ ก็คือ 20 มิลลิกรัม สมมติว่าถ้าคนไข้กินอยู่ 20 มิลลิกรัมอยู่วันละเม็ด ในเรื่องของคนไข้มีผลข้างเคียงของซิมวาสเตตินหรือเปล่านะครับ ผลข้างเคียงคืออะไรก็คือในเรื่องของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ใช่นะครับ ผู้ป่วยกินยาซิมวาสเตตินตามที่แพทย์แนะนำหรือเปล่านะครับ ก็ตอบว่ากินไปก่อน อันนี้ก็เป็น ในแง่ของการตรวจวัดก็จะเป็นการตรวจวัดที่เป็น key หลักๆในแง่ของการดูแลที่รพสต ก็คือดูในเรื่องของตัวความดัน แล้วก็ดูระดับ น้ำตาลปลายนิ้วนะครับ สมมติว่าความดันอยู่ที่ประมาณ 160 80สำหรับครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็เป็น 150 80 นะครับ ในส่วนของความดันโลหิตเฉลี่ยเนี่ยเครื่องจะ calculate จากการที่เรากรอกข้อมูลนะครับ โดย การวัดความดันเนี่ยจะเป็นการวัดความดันมาตามมาตรฐานนะครับ ของสมาคมโรคความดันโลหิตสูงปี 2562 นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทางทีมผู้วิจัยเนี่ยจะไปแนะนำแล้วก็ ไป ให้คำแนะนำใน step by step สำหรับการวัดความดันตามมาตรฐานก่อน เพราะว่า ถ้ากระบวนการวัดความดันซึ่งได้มาซึ่งตัวเลขไม่ถูกต้องเนี่ย ค่าตัวเลขที่จะเอาไปแนะนำต่อ แนะนำสำหรับการรักษาต่อก็ไม่ได้เกิดก็ไม่ได้ถูกต้องตามกระบวนการที่ได้มาซึ่งตัวเลขนะครับ ในส่วนของตัวน้ำตาลก็เป็น point of care capillary blood glucose นะครับ ซึ่งจะต้องงดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมง สมมติว่าใส่ตัวเลขไป 160 นะครับ ในส่วนของตัวปฏิทินตรงนี้ก็เป็นการให้กรอกข้อมูลนะครับว่าในการกระบวนการวัด การเจาะเลือดเนี่ยเกิดขึ้นวันไหน สมมติว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่ บันทึกข้อมูลก็เป็นวันที่ 19 นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 19 เหมือนกันนะครับ พอใส่ข้อมูลครบก็ คลิกต่อไปนะครับ ในส่วนของน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลที่เป็นเจาะแลบปีนะครับ สมมติใส่ไป 111 ก่อนนะครับ น้ำตาลเฉลี่ยสมมติว่าก่อนหน้านี้เป็น 7 นะครับ LDL ครั้งสุดท้าย ถ้าไม่แน่ใจว่าไอ้คำนี้หมายถึงอะไรก็ ให้ดูในส่วนของสีฟ้านะครับก็เป็น LDL ครั้งก่อนหน้าที่จะเจาะครั้งล่าสุดนะครับ สมมติว่าเป็น 111 ปัจจุบันล่าสุดก็คือ ครั้งที่ผ่านมานะครับ สมมติว่าเป็น 140 นะครับ สูงขึ้น creatinine last creatinine ก็คือ creatinine ก่อนหน้าครั้งปัจจุบันนะครับ สมมติเป็น 1.1 ปัจจุบันเป็น 1.2 นะครับ เครื่องมันจะคำนวณ calculate เป็น CKD-EPI ออกมาเป็น 65 นะครับ แล้วก็ urine albumin creatinine ซึ่งจะมี การตรวจในโครงการนี้ด้วยนะครับ สมมติตีเป็น 30 ไปก่อน มิลลิกรัมต่อกรัม creatinine นะครับ แล้วก็ โพแทสเซียมที่ baseline นะครับ สมมติว่าเป็นอยู่ที่ 4 โซเดียม 140 ไปก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ ถ้ามีการกด มันจะรันอัตโนมัติให้นะครับ แต่ถ้าตัวเลขมัน สมมติว่าตัวเลข โดยเราเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับตัวเลขได้นะครับ อย่างข้อมูลนี้ก็เป็นวันที่ 29 นะครับ พอกรอกครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คลิกต่อไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอเรากรอกข้อมูล step by step ตั้งแต่หน้าแรกจะถึง หน้าการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็จะได้รับคำแนะนำนะครับ คำแนะนำนี้ของการรักษาคำแนะนำนี้ของการนัดครั้งต่อไปแล้วก็คำแนะนำนี้ของการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งคำแนะนำนี้ของการ นัดครั้งต่อไปแล้วก็การตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่สามารถควบคุมเบาหวานความดันได้ดีหรือเปล่าถ้าเป็น well control เนี่ยก็จะนัด regular เฉลี่ยประมาณ3เดือนสำหรับครั้งต่อไปนะครับแต่ถ้า ความดันโลหิตยังสูงเกินเกณฑ์หรือน้ำตาลยังสูงเกินเกณฑ์เนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะมีการนัด follow up ระยะสั้นกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ คำแนะนำสำหรับเบาหวานก็คือปรับมาเป็นจากเดิม 1,000 มิลลิกรัมเพิ่มมาเป็น 1,500 มิลลิกรัม 1,500 มิลลิกรัมนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงเผื่อใครจำตัวเลขไม่ได้นะครับ คนไข้คนนี้ทานยาเมทฟอร์มินอยู่2เม็ดต่อวันแล้วก็มี glipizide อยู่2เม็ดต่อวันนะครับ น้ำตาลยังเกินเกณฑ์อยู่นะครับน้ำตาล160เราอยากได้น้อยกว่า130ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันยังเกินเกณฑ์อยู่โดยที่กินเมทฟอร์มิน2เม็ดแล้วก็ glipizide 2เม็ดต่อวัน ในส่วนตรงนี้คำแนะนำของการรักษาเนี่ย ก็เพิ่มจากเมทฟอร์มิน2เม็ดไปเป็น3เม็ดต่อวัน ก็คือกินเมทฟอร์มินเพิ่มไปเป็น2เม็ดเช้า1เม็ดเย็นนะครับ ในส่วนของ glipizide นี่ ให้กินเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ ในคำแนะนำเนี่ยจะแนะนำให้ปรับบางตัวเพิ่มนะครับในส่วนที่ไม่ได้พูดถึงนี่ให้กินเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นี่เป็น part ของเบาหวานนะครับ แล้วจะมีในเรื่องของตัวสีแดงสีแดงก็คือเหมือนกระตุ้นให้ ผู้ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยมีความ alert ในแง่ของว่าจะต้องปรับการรักษานะครับ ต่อมาในส่วนของตัวไขมันนะครับในส่วนของตัวความดันโลหิตสูงนะครับ ความดันโลหิตสูงก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ย ทานยาความดันอยู่หลายตัวมี enalapril อยู่5 amlodipine อยู่10 HCTZ อยู่ 12.5 โดยทั้งที่กินยาขนาดนี้แล้วแล้วก็วัดความดันตามมาตรฐานเนี่ย ความดันยัง155 80ยังเกินเกณฑ์ที่เราคาดหวังไว้ใช่ไหมครับ ในส่วนตรงนี้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคำแนะนำก็คือ ก็เพิ่มยาความดันไปจากเดิม 5 มิลลิกรัม ก็เพิ่มไปเป็น 5 มิลลิกรัม 1 เม็ดเช้า 1 เม็ดเย็น ก็รวมเป็น 10 มิลลิกรัม ส่วนยาความดันอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ย ก็ให้กินยาเหมือนเดิม เพียงแต่ปรับเพิ่มก็คือตัว enalapril จาก 5 ไปเป็น 10 นะครับ ในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยก็คือ แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเน้นในส่วน ของการที่ดูแลผู้ป่วยดูผู้ป่วยข้อมูล ที่มา ที่ point of care หรือที่ระดับรพสตนะครับ โดยเน้นการซักประวัติตามระบบ เน้นซักในแง่ของว่าผู้ป่วยเนี่ยมี รับประทานยาสม่ำเสมอไหม มีผลข้างเคียง แล้วก็มีข้อห้ามจากการใช้ยาหรือเปล่า แล้วก็ผนวกกับในแง่ของ point of care physical examination ก็คือการวัดความดัน แล้วก็ point of care fasting capillary blood glucose แล้วก็สุดท้ายก็รวมมาเป็นคำแนะนำนะครับ ในส่วนของ การ สอนในแง่ของการใช้แอปเบื้องต้น ในจุดนี้ก็เป็นเหมือนกัน เพื่อที่จะอธิบายว่า สำหรับ คุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ย จะสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้อย่างไรนะครับ ในแง่ของ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่นำมานำเสนอเนี่ยก็แล้วเสร็จไปประมาณ 80-90% แล้ว ในส่วนอื่นๆเนี่ยเหลือในแง่ของ รอ feedback จากทางคุณหมอแล้วก็ทางพยาบาลเนี่ยว่าหลังจากที่มีการเริ่มนำมาใช้ ลองเล่นดูเนี่ยแล้วจะมีมุมไหนที่ จะตอบโจทย์ในของการเอาไปใช้ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานในระดับรพสตนะครับเพื่อเราจะได้ปรับให้แอปเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงในระดับรพสต ต่อไปนะครับ ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ พี่พยาบาลรพสตนะครับ ที่จะ ร่วม แสดงความเห็นแล้วก็ เอาแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดูแลผู้ป่วยเบาหวานในระดับรพสตต่อไปนะครับ